She make these hoes turn up, they know.
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะย่ำขานะครับซ้ายขวาสลับกันนะครับส่วนแขนนะครับจะเป็นจังหวะ 1 และขวา 2 จากนั้นครับผมให้เช็ดจมูก 3 และ 4 นะครับจากนั้นครับผมให้เอามือขวานะครับลูบตัวที่ 5 และเบ่งกล้ามมือขวาครับที่ 6 และบิดข้อมือครับที่ 7 และ 2 มือที่ 8 สังเกตไหมครับว่าขาจะย่ำซ้ายขวาสลับกันนะครับจากนั้นครับผมให้เอามือขวาลูบท้องนะครับโยกตัวไปทางด้านขวา2 ครั้ง 1 2 และปัดเร็วครับผมที่ 3 และ 4 จากนั้นครับผมให้ตีกองรัวเลยที่ 5 และออก 6 ทุบที่และนะครับจากนั้นให้ควงแขนครับ2 มือที่ 7 และจากนั้นควงแขนมือขวาอย่างเดียว 8 และจากนั้นครับผมฟรีสไตล์ 1 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับเตรียมตัวพร้อมกันนะครับ Stand by 5 6 7 ย่ำซ้ายไป 1 ขวา 2 จมูก 3 4 ลูบตัว 5 เบ่งกล้าม 6 บิดที่ 7 2 มือ 8 สะโพก 1 ลูบ 2 ปัดเร็ว 3 4 ตีกองรัว 5 ออก 6 และหมุน 7 และหมุน 8 และฟรี 1 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเต้นกับเพลงนะครับแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับย่ำซ้ายเลยที่ 1 ขวา 2 จมูก 3 4 ลูบ 5 เบ่งกล้าม 6 บิด 7 2 มือ 8 ลูบตัว 1 2 ปัดเร็ว 3 และ 4 รัวกองครับ 5 ออก 6 ทุบหมุน 7 และหมุน 8 และฟรี 1 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงพ่อหนุ่มคาวบอยนะฮะสำหรับใครนะครับที่ดู TikTok อยู่นะครับอาจจะเห็นแก๊งคาวบอยของเราเต้นเพลงนี้อยู่นะครับใครที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย